ตอนนี้เราก็เริ่มตะไบตัวค้างลูกเลื่อนออกนะครับ ตรงที่มันเป็นเดือย ตรงนี้เริ่มหายแล้วนะครับ มันโฟกัสไหมครับ โฟกัสอยู่ใช่ไหมตรงนี้นะครับ ชัดไหม นะครับ ตรงนี้เริ่มหายไปแล้วเดี๋ยวตะไบออกต่อก่อน ใกล้ได้แล้วเดี๋ยวตะไบให้เรียบก่อน
กดตัวนี้นะครับ ปกติเราจะต้องดึงคันลังแล้วก็ปลด กดตัวนี้ลูกเลื่อนถึงจะปลดล็อกได้ แต่เราได้ตะไบแล้ว ผมจะดึง คันลังกับถอยหลัง แล้วก็ปล่อย นะครับ โอเค แขวนได้แล้ว ทีนี้จะปลดปกติก็ต้องปลดตัวนี้นะ ใช่ไหมล่ะ ดึงตัวนี้กลับหลังแล้วก็ปลดตัวนี้แต่ทีนี้เรากดตัวนี้อย่างเดียวเลย เนี่ยลูกเลื่อนปลดล็อกแล้ว โอเค จบงานครับ